มาแล้วครับของสวยงามสีมงคลครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับผมกับปลาตะเพียนทองครับ ปลากินพืชอีกหนึ่งชนิดครับสีสวยๆกันเลยนะครับนี่คือปลาทับทิมครับ ทับทิมเลี้ยงบ่อดินกระชังในแม่น้ำเลี้ยงในนาข้าวโคกหนองนาก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปลาในครับผมรวมสีทองจริงๆครับผมตัวนี้ครับก็คือปลาในสีทองครับผมเป็นปลากินพืชนะครับผมมาแล้วครับกับปลาตะเพียนทองครับผมสิ้นสุดการรอคอยสักทีครับผมนี่แหละครับพร้อมแล้วครับผมวันนี้อัปเดตล่าสุดครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมกันยาครับ สวยและแข็งแรงมากครับนี่เลยครับ ปลาตะเพียนทองครับผม เจ้าแรกและเจ้าเดียวในจังหวัดสุรินทร์ครับผม กับชูสิทธิ์ฟาร์มนะครับผมหรือว่าน้าเป๊กนะครับผมและบอยพันปลานะครับมีพร้อมครับผม นี่นะครับ ตะเพียนทองครับ สวยและแข็งแรงมากนี่เลยครับ แข็งแรงครับสวยงามเป็นปลากินพืชครับผมเลี้ยงบ่อดินนะครับกระชังในแม่น้ำเลี้ยงได้ครับผม ในนาข้าวก็สามารถเลี้ยงได้ครับ มีเยอะนะครับผมรอบนี้ครับ ส่งท้ายปีครับผม ของสวยๆงามๆครับวันนี้ สีสวยสีมงคลครับพามาดู ปลา สีสวยนะครับปลากินพืช ประกอบอาหารก็เหมือนปลาตะเพียนขาวทั่วไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้เอามาให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างนะครับผม เป็นแค่น้ำจิ้มครับผม สวยและแข็งแรงมากครับกินอาหารปลาดุกเม็ดเล็กแล้วนะครับผมเลี้ยงไม่ยากครับ อาหารสำเร็จรูปเลยนะครับ กิน หญ้ากินฟางกินผักบุ้งนะครับ เป็นปลากินพืชครับขี้วัวมูลสัตว์นะครับได้นะครับผม แข็งแรงมากครับ ปลาตะเพียนทองนะครับปลากดเหลืองเราก็ยังมีนะครับปลากดเหลืองปลาอื่นๆครับพันธุ์ปลามีกว่าสิบชนิดนะครับผมมากกว่าสิบชนิดครับปลาบึก นะครับผมปลานิลแปลงเพศปลาหมอยักษ์นะครับเรามีครับ มีขายตลอดทั้งปีครับผม นี่แหละครับ สอบถามวิธีการเลี้ยงก็สอบถามได้ครับยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงฟรีครับผม นี่เลยครับ ปล่อยในโคกหนองนานะครับผม หรือว่าในนาข้าวนะครับบ่อดิน ปล่อยได้เลี้ยงได้นะครับ สวยและแข็งแรงมาก ปลาตะเพียนทองครับผม ปลากินพืชอีกหนึ่งชนิดครับสีสวยๆกันเลยนะครับนี่คือปลาทับทิมครับ ทับทิมเลี้ยงบ่อดินกระชังในแม่น้ำเลี้ยงในนาข้าวโคกหนองนาก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ สวยมากสีสัน สวยงามแข็งแรงมากครับอืม ตัวใหญ่ๆกันเลยครับ นี่ครับ สวยงาม แข็งแรงจริงๆครับ ตัวนี้จะเป็นปลาในครับผม รวมสีทองจริงๆครับผม ตัวนี้ครับก็คือปลาในสีทองครับผม เป็นปลากินพืชนะครับผม เลี้ยงบ่อดินนาข้าวก็สามารถเลี้ยงได้ครับผม ปล่อยโคกหนองนาก็ได้ครับ เลี้ยงในกระชังในน้ำหรือกระชังในแม่น้ำก็สามารถเลี้ยงได้ สำหรับปลาในตัวนี้ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ บอยพันปลา สวัสดีครับ